ส่องคอมเมนต์นะคะ ชาวเน็ตเกาหลีค่ะ หลังจากที่รายการ Kingdom นะคะประกาศค่ะว่า ลิซ่า blackpink นะคะ จะไปร่วมรายการค่ะ โดยเธอนะคะจะมาช่วย support วง iKON ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ เรียกว่านะคะกลายเป็น hot topic นะคะของชาวเน็ตเกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแค่บอกค่ะว่าจะมานะคะ ก็มีผู้คนค่ะเข้าไปชมกระทู้นะคะ เป็นจำนวนเป็นหมื่นๆกันเลยทีเดียวนะ นับว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่นะคะของน้องลิซ่า blackpink ค่ะ หลังจากที่เธอนะคะเคยออกรายการ Real Men เนี่ยของทางช่อง เอ็ม บี ซี นะคะ เมื่อปีคศสองพันสิบแปด ค่ะ เรียกว่าผ่านมาเนี่ยก็ สาม ปีแล้วนะคะ ที่เธอค่ะได้เคยไปออกนะคะรายการวาไรตี้แบบนี้แบบคนเดียวเดี่ยวๆนะ ก็ตอนนี้ค่ะชาวเน็ตเกาหลีค่ะเขาก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ แล้วใครที่บอกว่าคนเกาหลีเนี่ยไม่สนใจลิซ่า อันนี้ขอเถียงเลยนะคะ เพราะว่าแค่บอกว่าจะมาค่ะ เขาก็จับเข่านะคะ รวมตัวพูดคุยกันนะคะ ในกระทู้ต่างๆนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะตกใจค่ะ แล้วก็แบบว่าประมาณว่าเดี๋ยวจะไปช่วยกันโหวตให้อะไรอย่างนี้นะคะ บางคนค่ะถึงก็บอกว่าโอ้ที่หนึ่งเนี่ยมาแน่ๆค่ะ ซึ่งแทบจะทุกคนนะคะ บอกว่าลิซ่ามาแบบนี้เนี่ยทีมอื่นก็หมดสิทธิ์ชนะไปแล้วอะไรทำนองนั้นนะคะ ซึ่งทุกคนค่ะต่างก็เฝ้ารอนะคะการแสดงของเธอค่ะ บางก็บอกนะคะว่าควีนลิซ่ากลับมาแล้วค่ะ บางก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายนะคะของ iKON กันเลยทีเดียวนะ แล้วลิซ่าก็แรปได้ดีด้วยใช่ไหมบางคนก็เลยบอกว่าอยากจะเห็นลิซ่ากับบ๊อบบี้นะคะแรปด้วยกันค่ะ ทุกคนค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ บอกว่าต้องดูให้ได้นะคะสำหรับแมตช์นี้นะคะ และก็กำลังเฝ้ารอค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้อย่างใจจดใจจ่อค่ะ แถมบางคนนะคะก็เดาไปถึงนะคะยอดวิวที่จะเกิดขึ้นใน YouTube เนาะว่ามันต้องถล่มทลายแน่ๆเลยนะคะ แต่บางคนค่ะก็บอกว่าโอ้ยแบบนี้นี่มันโกงกันชัดๆเลยนะ แบบว่า iKON เนี่ยมีถือไพ่เหนือกว่าคนอื่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ แม้เห็นเขาคุยกันคึกคักแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้อดนึกสงสัยไม่ได้ค่ะไหนใครนะคะบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยไม่สนใจลิซ่านะคะ แต่แหมแค่บอกว่าจะมาค่ะ ก็แชทคุยกันให้คึกคักกันยกใหญ่ค่ะ ส่วน Impact ของน้องลิซ่านะคะจะมากขนาดไหนเนี่ยแอดเชื่อว่านะคะชาวเน็ตเกาหลีคงจะรู้ดีแก่ใจแล้วค่ะ คุณล่ะคะว่าไหมคิดเห็นยังไงนะคะ ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่เห็นนะคะเขาคึกคักกันมากๆเลยนะคะในกระทู้ต่างๆค่ะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า